ว้าวองุ่นนะคะ
I love
ลิ้นจี่ช่ำ
Go with them.
โอ้ my god มีรถแทรกเตอร์ด้วยนะคะ
כל שנה נוסעים לפה.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนลิ้นจี่กันอีกแล้วนะคะอเดล
ครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อย
เอาโยนทิ้งทำไม
ชอบมาก
ว้าว เจ้าของสวนมาเองนะคะนี่ โอ้โห ยิ้มใหญ่เลย อร่อยไหมคะที่เนี่ยเดี๋ยว
อร่อย
อร่อย ดูนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่อาดัม อยู่ที่สวนลิ้นจี่เหรอ
สวน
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 สวนอะไร สวย สวนลิ้นจี่ ดกมาก โอ้ my god ดูนะคะ นอนกินก็ได้นะคะ ดกดกเลย เร็วโอ้ย ดกคักเป็นตะนายพี่น้องเอ้ยมึงดูนะคะ ความดกความเต็มพื้นเลย ดูนะคะ กว่า นั่งกินนะคะ ไม่ต้องยืน นอนกินเลย ความฟินคือการนอนกินก็ได้นะคะเราไม่ต้องมายืนกินให้เสียเวลานะคะ นอนเลยค่ะ นึกว่าเจ้าของสวนมาเองนะคะ
כן!
มีมะกอกด้วยนะคะ มีมะกอกน้ำแต่เรายังไม่แก่ ดูสิ พลาดมากพี่น้องผู้ใดมารอบหลังนี่มาดูแล้วนะคะ นี่ต้นนึงอยู่ตรงนี้ ออกลูกเต็มเลย Oh my god พริก ยายกินโปมนี่รับได้บ่